สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวรถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รับชมในช่องของเซลโจ้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาชมนะครับเจ้าพี่ใหญ่ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับที่เคยพาไปชมนะครับในคลิปก่อนหน้านี้โจเคยพาไปชมแล้วแหละที่อู่นะครับตอนที่เราไปดูความคืบหน้าของรถคันนี้ที่อู่สอสมบัตินะครับวันนี้ครับเขาได้กลับมาที่โชว์รูมแล้วนะครับรถ จะทำตัวกระบะตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้กลับเข้ามาในโชว์รูมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า จากวันนั้นนะครับที่รับชมกันไปเบื้องต้นวันนี้นะครับมาแบบรูปแบบสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนอื่นก็ขอรบกวนพี่ๆนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับก็รับชมให้จบคลิปนะครับแล้วก็กด subscribe ให้โจด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับคันนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่นะฮะ ก็ทำการตกแต่ง นะครับ ชุดใหญ่เลย นะครับในการตกแต่งชุดใหญ่ นะครับพร้อมกับตัวสี ที่ บอกได้เลยว่าโดดเด่น นะฮะแล้วก็รถคันนี้มีสตอรี่ด้วยนะครับเรื่องของการตกแต่ง นะ ก็เดี๋ยวเราไปจอดกันครับ นะฮะลูกค้านะครับมีโจทย์มาว่าขอแต่งชุดใหญ่เลยนะฮะเบื้องต้นลูกค้ามีรถ อ่าสิบล้ออยู่แล้วหนึ่งคันนะครับแต่นั้นเป็นรถเก่าอยากจะมีรถใหม่นะครับ อยากจะมีรถใหม่ก็ไหนๆก็จะซื้อแล้วก็ขอจัดเต็มเลยแล้วกัน เราก็ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ นะก็ลูกค้าขอมานะครับ ชุดใหญ่แปลงหน้าจิก้า นะครับแปลงหน้าจิก้ายื่นย้ำกันชนนะครับ ราวไฟด้านล่าง ราวไฟด้านบน เฉพาะตัวไฟสปอตไลท์สามชั้นนะครับไฟปัตตาเน่ด้านบนกระจกนาซานะครับ พร้อมชุดแต่งครอบโครเมียมทั้งสองข้างตุ๊กตามิชลินอันนี้เป็นตุ๊กตาหน้ารถของรถบรรทุกเลยนะครับมาทั้งหมดเก้าตัวนะครับด้านล่างสามด้านบนสองฝั่งอีกสองนะครับ กรอบป้ายทะเบียนนะครับตัวนี้จะมีไฟด้วยด้านในนะครับ ชุด หน้าจัดเต็มชุดเงาเงานะครับขาปัด น้ำฝน นะชุดหน้า นะครับทั้งหมดนี้ต่อมาจากอู่สอสมบัตินะครับ ทางอู่จัดให้พร้อมกับตัวถังเลยนะครับอันนี้คือความสะดวกสบายเราไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปหลายที่นะครับทางอู่สอสมบัติจัดให้หมด นะครับสเปคคันนี้นะครับรถคันนี้เป็นรถพ่วงแม่ลูกนะ แต่พอดีนะครับ เราเอามาจอดโชว์ด้านหน้าโชว์รูมก่อนนะวันนี้อยู่ที่สาขาสามแยกปักในเมืองโคราชนะครับเอามาจอดโชว์ให้ลูกค้าได้รับชมนะ ส่วนตัวลูกลูกพ่วงเนี่ยจะอยู่ในในโซนของโกดังของเรานะครับที่เราจอดไว้นะเอาตัวแม่มาโชว์นะครับ รถคันนี้ลากพ่วงนะครับสเปคนะครับความสูงนะครับจะอยู่ที่สองเมตรสามสิบเซนนะครับวัดจากพื้นนะคันนี้ลูกค้าไปวิ่ง อ้อย นะครับรวมอ้อยแล้วนะครับความสูงจะไม่เกินสี่เมตรนะครับตามที่โรงงานน้ำตาลกำหนดไว้นะครับชุดแต่งครับตัวเบ้าบันไดใหญ่นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยตัวนี้จะแปะสแตนเลสให้ให้รถมันดู match ไปด้วยกันนะครับชุดขอบข้างประตูนะครับซุ้มบังโคลนนะครับเนี่ยเห็นไหมเล็กๆน้อยๆครับจะติดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะชุดกระทะล้อก็ชุบนะครับครอบน็อตชุบ ดุมนะครับทำสีเดียวกันกับตัวรถ นะฮะ รถมันจะเลยไปในทิศทางเดียวกันนะครับบันไดหัวเก๋งนะครับ เป็นแบบข้าวหลามตัดนะครับตกแต่งด้วยของลายดาวสุดท้ายด้านบนเป็น เอส เอส บี สอสมบัติ นะครับ ตะกร้าผ้าใบแบบสแตนเลสนะครับอันนี้เป็นบันไดนะครับสำหรับตัวขึ้นตัวกระบะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ดกันมอไซค์นะครับตามกฎหมาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะแล้วก็ติดด้วยคำว่าอู่สอสมบัติด้านในก็มีไฟ นะถังลมเป็นอลูมิเนียมอันนี้ของแท้จากโรงงานนะครับครอบแบตกันแบตอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งมาให้ แต่งกันมานะครับการกันมอไซค์นะครับท่อนะครับทรงหม้อก๋วยเตี๋ยวลูกค้าขอมาขอเจ็ดใบแน่นๆเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบ นะครับ ออกทุกใบนะครับออกทุกใบอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับของคุณลูกค้า นะครับแผงข้างตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับเพ้นลายนะครับแบบลายอันนี้ลูกค้าขอมานะครับลายเดียวกันกับหัวเลย นะครับแผงทึบ อันนี้ลูกค้าก็ต้องยอมรับเรื่องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็มีตัวด้านล่างนะครับตัวท้ายตัวท้องนะครับเป็นสีแดงนะเวลายกดัมจะสวยงามนะครับบังโคลนเป็นสแตนเลสนะครับเรื่องการตกแต่ง นะครับเรื่องการตกแต่งแล้วก็ต้องมีความถูกต้องนะครับการการมอไซค์ด้านท้ายตามกฎหมาย สองพันห้าร้อยห หกสิบเจ็ด ที่จะต้องมีนะครับอันนี้ทางอู่สมบัติก็ดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับตะแกรงกันไฟ หลังเพราะว่าลูกค้าเวลาเทอ้อยลูกค้าแจ้งมาเวลาเทอ้อยอ้อยมันจะสวนครับพอสวนปุ๊บอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะกัดได้ถ้าไม่ใส่จะโดนไฟท้ายแตก นะครับอันนี้จากผู้ใช้งานจริงนะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบสองตอนนะครับสองตอนอ่า สามารถถอดได้ อย่างที่บอกครับว่าคันนี้การตกแต่งมี story อันนี้คือภาพจริง นะครับบารมีพ่อแม่ นะครับอันนี้คือรูปคุณแม่ นะครับพร้อมกับวัวที่คุณแม่เคยเลี้ยงก่อนที่จะมาทำอาชีพ ไร่อ้อยแล้วมีเงินมาซื้อรถขนาดนี้นะครับคุณแม่เคยนะครับ คุณแม่เคย ทำนาเลี้ยงวัวนะครับจนส่งลูกๆเรียนจน มาถึงได้ทุกวันนี้มีเงินซื้อรถสิบล้อราคา สี่ห้า ล้านนะครับลูกชายก็เลยเอาแม่นะครับมาเพ้นไว้ที่ด้านหลังนะครับเพื่อเตือนนะมีความภูมิใจนิดนึงว่าพ่อแม่สร้างมาได้ขนาดนี้ลูกก็จะขออยากสานต่อ นะฮะอันนี้เป็น story ของคุณลูกค้านะครับสีนะครับจะเป็นสี อ่าถ้าเขาเรียกกันในภาษาก็คือสีเอฟเฟกต์นะครับถ้าเรามองตัวนี้เห็นจะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าเรามามุมนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าออกน้ำเงิน นะฮะนี่เป็นสีอ่าเขาเรียกกันก็สีเอฟเฟกต์นะครับตกแต่งอุปกรณ์ก็จะเป็น ชุดสแตนเลสนะครับตกแต่งตัวโล่ตัวเรือหงส์นะครับหมุดดอกไม้ต่างๆนะครับตัวนี้เป็นตัวเสาใหญ่โชว์เสาเรื่องของรถอ้อยเนาะต้องเน้นเรื่องของความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนี่ ปิดน่องสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้คือมาแบบครบถ้วนเลย อันนี้ก็เป็นสเต็ปนะครับสเต็ปตกแต่งนะครับที่บอกเลยว่าก็ชุดใหญ่เลยแหละครับเนาะน่าจะไม่มีเกินกว่านี้แล้วแหละ นะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ พามาชมแล้วกันนะครับชิ้นนี้เป็นคลิปคลิปรีวิว เดี๋ยวถ้ามีภาพบรรยากาศในการส่งมอบเดี๋ยวจะแปะให้ชมด้วยนะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าคันนี้คลิปรีวิววันนี้นะครับนะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับรับชมจนจบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โจด้วยนะครับกด subscribe ช่องของเซลโจรถบรรทุกด้วยนะครับนะเราจะไม่พลาดคลิปที่โจจะอัปเดตให้ทุกสัปดาห์นะครับข้อมูลเกี่ยวกับรถบรรทุกเรื่องของการรีวิวอะไรต่างๆจะมีมาให้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับลาไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ